ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ถึง2เดือนดีหญ้ากำลังขึ้นสวยงามมากๆครับผมมัวแต่วุ่นๆเรื่องขายของไม่ค่อยมาสวนมากเท่าไหร่ครับตื่นเช้ามาให้อาหารวัวเที่ยงให้น้ำวัวมีเวลาพาตัวเองมาเดินดูแบบนี้เลยครับถ้าติดตามผมก็จะรู้พื้นที่ตรงนี้ผมปรับพื้นที่ดินให้เสมอกันจากที่ดินไม่มีหญ้าปัจจุบันนี้หญ้าขึ้นเต็มเลยครับกำลังเดินถอนต้นหญ้าที่ผมไม่ได้ต้องการพื้นที่ตรงนี้ปู่ผมได้ปลูกหญ้าแพงโกล่ามาก่อนผมปรับพื้นที่ให้เสมอกันดินมันก็จะกลบหญ้าไปเลยครับหญ้าที่ขึ้นมาก็เป็นหญ้าที่ปู่ผมปลูกเขาก็เลยแทงยอดมาใหม่เลื้อยเต็มพื้นที่แล้วครับผมตอนนี้แพงโกล่าเป็นหญ้าที่ปลูกง่ายมากๆนะครับผมก็จะถอนต้นหญ้าแพงโกล่าตรงนี้ใส่ตรงที่ที่ไม่มีหญ้าแพงโกล่าผมก็จะขยับขยายหญ้าแพงโกล่าไปเรื่อยๆครับผมให้เต็มพื้นที่ของผมเลยครับหน้านี้ผมว่าจะสั่งซื้อพันธุ์หญ้าแพงโกล่ามาปลูกปู่ผมห้ามไว้ก่อนเลยประหยัดเงินไปเยอะเลยครับหญ้าแพงโกล่าก็ค่อยปลูกค่อยขยายไปครับทุกอย่างที่ผมทำมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาชีวิตเราจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นมันก็อยู่ที่เราลงมือทำนี่แหละครับหญ้าที่ผมถอนอยู่ในมือผมผมไม่ได้เอาทิ้งนะครับเอามาให้น้องวัวต่อครับผมก็จะขยับขยายให้เป็นฟาร์มวัวเล็กๆขยายไปทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆครับผมเริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่พร้อมผมได้พาชีวิตตัวเองเดินทางมาถึงปัจจุบันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแต่ผมรู้ๆผมก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวเงยมาอีกทีเอา มาถึงจุดนี้ได้ยังไงปลาหมอใหญ่ๆที่ผมจับก่อนหน้านี้ผมได้เอามาปล่อยบ่อหลังบ้านของผมตอนนี้น้องขึ้นไปกับน้ำหมดแล้วครับกับบ่อสาธารณะอยู่ข้างบ้านผมนี่แหละครับผมประมาณ30ไร่ได้ครับปล่อยให้เขาออกลูกออกหลานอยู่ในบ่อกันแล้วกันครับใต้ถุนบ้านผมก็จะเอาดินออกให้ต่ำกว่านี้ทุกอย่างลงตัวแล้วก็มาอาบน้ำฝนครับเย็นสบายสดชื่นมากๆครับวันนี้ทุกอย่างดูไปมันลงตัวไปหมดเลยนะครับบ้านผมก็มีอยู่แล้วที่ดินผมก็มีทำกินแล้วตัวผมเองก็พร้อมเรียบร้อยแล้วรออย่างเดียวรอโอกาสใหญ่เข้ามาในชีวิตของผมครับโอกาสใหญ่จะมาถึงผมผมก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอครับผมก็จะฝึกฝนและเตรียมตัวเองให้พร้อมโอกาสใหญ่มาผมก็ได้ลุยเต็มที่ครับเพราะผมเตรียมตัวไว้ก่อนแล้วไม่รู้ว่าในอนาคตของผมว่าจะเจออะไรบ้างแต่ผมรู้หาประสบการณ์ใส่ตัวไว้ให้มากที่สุดประสบการณ์ที่เราตามหาติดตัวนี่แหละครับช่วยเราให้แก้ปัญหานั้นได้อย่างดีเลยครับน้ำเสร็จผมก็มากวาดบ้านครับผมจะสร้างชีวิตของผมให้มีมูลค่ามากขึ้นและก็มากขึ้นก็จะไม่มีใครที่จะลดคุณค่าผมได้ถ้าผมไม่อนุญาตตัวผมคนเดียวนี่แหละครับที่จะลดคุณค่าและก็จะเพิ่มคุณค่าของตัวเองได้อย่าหาทุกอย่างที่มันพร้อมถ้าเรายังไม่ลงมือทำการพร้อมมันเกิดจากการลงมือทำชีวิตใฝ่ฝันและโหยหามาตลอดมันจะเกิดขึ้นได้นอกจากเราลงมือทำปัจจุบันนี้ผมใช้ชีวิตโคตรฟินฟินกับบรรยากาศบริเวณรอบบ้านของผมเลยครับวันนี้ผมใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านผมเลยนะครับผมแทบจะไม่อยากจะออกไปไหนเลยครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็เป็นช่วงหน่อไม้ไม้แถวบ้านผมพ่อผมและปู่เป็นคนปลูกผมมาอยู่ที่หลังสบายเลยครับผมทั้งปู่ทั้งพ่อผมสร้างให้เรียบร้อยแล้วก็แค่ปรับพื้นที่บริเวณรอบบ้านผมนิดๆหน่อยๆเพราะทุกอย่างปู่กับพ่อผมก็ได้สร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วผมรู้นะครับว่าทุกคนเหนื่อยคิดถึงบ้านกันใช่ไหมครับใครได้ดูคลิปตั้งแต่เริ่มมาถึงจุดนี้ไม่เชื่อหรอกครับว่าใครไม่คิดถึงบ้านกันเชื่อว่าเราเกิดมาเป็นคนที่โชคดีครับแค่เราพาตัวเองไปหาความรู้ไปหาประสบการณ์เมื่อถึงเวลา เราได้มาใช้ชีวิตอยู่บ้านแน่นอนครับ ตรงนี้มันก็อยู่ที่ใครว่าจะกล้ามากกว่ากันแค่นั้นครับ ว่าจะช้าหรือเร็วทุกคนต้องมาใช้ชีวิตอยู่บ้านแน่นอนครับ ปัจจุบันนี้และตอนนี้ไม่มีที่ไหนที่ดีกว่าที่บ้านเราอีกแล้วครับ การใช้ชีวิตและออกแบบอยู่กับธรรมชาติมันเป็นอะไรที่ดีต่อร่างกายและจิตใจ บรรยากาศตามฤดูมันก็จะแตกต่างกันไป ยิ่งบรรยากาศหน้าฝนและช่วงทำนาด้วย มันเป็นอะไรที่สุดของที่สุดแล้วครับผม การใช้ชีวิตแบบผมมันไม่ได้มีสังคมนะครับ มีแต่ธรรมชาติและก็ธรรมชาติครับ จำเป็นต้องซื้อนู่นซื้อนี่อวดใคร สิ่งสำคัญเราไม่เสียเวลาในเรื่องไร้สาระอีกด้วย มีแต่ความมุ่งมั่นทำมาหากินยังไงให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ เชื่อว่าธรรมชาติมันจะมาพร้อมด้วยความสงบและก็ความเงียบ ความเงียบนี่แหละครับผมมันจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นขับรถมาบ้านแม่ถึงปุ๊บก็รีบทำงานที่ค้างไว้ครับ ก็จะทอดแคบหมูจัดส่งให้กับพี่ๆน้องๆวันพรุ่งนี้ครับ ผมก็มากินข้าวกับน้ำพริกปลาทูแมงดา ใส่ปลาจ่อม บีบมะนาวหน่อยคลุกเข้ากันกินกับแคบหมู เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆครับ มีผักข้างเคียงมีไข่ต้มหน่อยปลาทูสักตัวเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมเมนูนี้ ส่วนแคบหมูโบราณผมไม่เคยทำมาก่อน ผมก็จะทำไปคิดค้นหาสูตรของตัวเองไป ส่วนแคบหมูโบราณ ผมจะเปิดรับออเดอร์เรื่อยๆนะครับผมยังไม่ปิดรับออเดอร์นะครับใช้ชีวิตหยุดการพัฒนาตัวเอง ทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ได้อยู่นิ่ง ทุกอย่างก็จะปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แคบหมูชุดนี้ก็ได้สี่บ้านไปก่อนนะครับออเดอร์แคบหมูที่ผมค้างไว้ ก็จะจัดส่งไปพร้อมกับน้ำพริกเลยนะครับส่วนแคบหมูผมจะฟรีปลาจ่อมให้ทุกบ้านนะครับ ยามเย็นมานั่งดูน้องวัวเล็มหญ้าหน้าบ้าน ฟินทั้งคนนั่งดูลูกวัวของผมก็ฟินได้เล็มหญ้าเอาไปต่างคนต่างฟินครับผมบรรยากาศแบบนี้